พฤษภาคมนี้เฮอีกกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจนกลุ่มนี้กลุ่มเดียวรับ3เด้ง รีบเช็คด่วน สวัสดีค่ะทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมกราบสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนทุกท่านก็มาพบกันในวันที่ 24 เมษายน 2565 และก็เช่นเคยทางช่องมาอัปเดตข่าวสารมาแจ้งข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆการเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาลค่ะแน่นอนนะคะวันนี้มีข่าวดีมาแจ้งกับพ่อแม่พี่น้องกลุ่มที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนกลุ่มนี้กลุ่มเดียวนะคะซึ่งแน่นอนรายละเอียดอยู่ในคลิปนี้เป็นเงินอะไรบ้างได้รับเท่าไหร่กันแน่นะคะเดี๋ยวเราไปเช็คพร้อมๆกันค่ะซึ่งทางช่องนะคะก็นำข้อมูลมาฝากทุกท่านแล้วใกล้จะเดือนพฤษภาคมแล้วนะคะรีบเช็คกันด่วนค่ะก่อนรับฟังฝากทุกท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ออกไปให้ท่านอื่นได้รับทราบทั่วกันและสำหรับใครที่เข้ามารับฟังแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันไว้นะคะจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆในครั้งต่อไปค่ะและแน่นอนนะคะเพื่อการเสียเวลานะคะเดี๋ยวเราไปฟังข่าวดีนี้พร้อมๆกันเลยค่ะยืนยันชัดเจนนะคะกลุ่มนี้กลุ่มเดียวกลุ่มพ่อแม่พี่น้องที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะในเดือนพฤษภาคม 2565 นี้ชัดเจนว่าได้รับ3เด้งค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องกลุ่มนี้นะคะกลุ่มที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนที่เป็นผู้สูงอายุนะคะจะได้รับเงินถึง3เด้งเลยทีเดียวนะคะในวันที่1พฤษภาคม 2565 นะคะพ่อแม่พี่น้องกลุ่มนี้นะคะจะได้รับเงินค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคคนละ 200 ถึง 300 บาทนะคะและอีก1เด้งนะคะก็คือวันที่ 10 พฤษภาคม 2565 นั่นเองนะคะจะได้รับเงินเบี้ยผู้สูงอายุนะคะที่ได้รับกันทุกเดือนได้รับกันแบบขั้นบันไดตั้งแต่ 600 บาทถึง 1,000 บาทนั่นเองค่ะซึ่งสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่อายุ 60 ปีถึง 69 ปีได้รับ 600 บาท 70 ปีถึง 79 ปีได้รับ 700 บาท 80 ปีถึง 89 ปีได้รับ 800 บาทและ 90 ปีขึ้นไปได้รับสูงสุดถึง 1,000 บาทค่ะ และสำหรับเด้งสุดท้ายเลยนะคะ เด้งที่ 3 นี้นะคะ เพิ่งอนุมัติออกมานะคะ และก็ได้รับเงินในวันที่ 15 พฤษภาคม 2565 นั่นเองนะคะ ในวันที่ 15 พฤษภาคมนะคะพ่อแม่พี่น้องกลุ่มผู้ที่อยู่ในผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนที่เป็นผู้สูงอายุจะได้รับเงินเพิ่มเป็นเงินสงเคราะห์นะคะ จ่ายนะคะ 50 บาทและ 100 บาทนะคะสำหรับกลุ่มที่ได้รับ 50 บาทก็คือกลุ่มพ่อแม่พี่น้องผู้สูงอายุที่มีรายได้ตั้งแต่ 30,000 ถึง 100,000 บาทต่อปี ส่วนกลุ่มที่ได้ 100 บาท จะเป็นกลุ่มผู้สูงอายุที่มีรายได้ไม่เกิน 30,000 บาทต่อปีนั่นเองค่ะชัดเจนแล้วนะคะ
ยืนยัน
ฟังกันชัดๆอีกครั้งนะคะสำหรับกลุ่มผู้สูงอายุที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ ได้รับ 3 เด้งนะคะ ได้รับเงินวันที่ 1 นะคะ วันที่ 10 และก็วันที่ 15 ค่ะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ในส่วนของกลุ่มอื่นนั้นนะคะ ทางช่องก็จะมาแจ้งความคืบหน้านะคะสำหรับการแจกเงินต่างๆตามลำดับนะคะสำหรับคลิปนี้ก็มาแจ้งข่าวสารพ่อแม่พี่น้องกลุ่มนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ใครมีคำถามเพิ่มเติมนะคะ อยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้ค่ะ ขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ